ไปดู นี่ สามกล่องนี้พวงกุญแจในกล่องหนึ่งมีตุ๊กตาสองกล่องเอ้ยสองถุงนี้เป็นพวงกุญแจ และชื่อที่ ได้รับมอบหมายมาเออไม่ใช่ ชื่อที่อยู่ในวงแล้วก็จะมีลี่ บี สอง แล้วก็เอมิลี่โกวินพันอันนี้คือผู้ที่ร่วมเล่นนะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ กล่องที่หนึ่งเป็นกล่องมันจะมีกล่องไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็กสุด รางวัลแรก ไซส์ใหญ่สุด จะเป็นใครที่ได้ไป ไปดูกัน โกวินได้ โกวินอยู่ไหม
อยู่ไม่เห็นมันคืออะไรเพราะว่าไม่เห็นไลฟ์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้
อืม
เดี๋ยวเปิดย้อนหลัง
ได้อะไรอ่ะ อยากเห็นนะไม่รู้อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดย้อนหลังให้ ช่อง RollerGummy เออหรือเฟิร์สสายฟ้าแร็ปก็ได้
อืม
ตอนนี้รางวัลใหญ่ได้ออกไปที่เรียบร้อยเป็นของคุณโกวิน โอเค เดี๋ยวเราล็อกชื่อไว้ให้เดี๋ยวติดชื่อไว้ให้ เหลือสองกล่องสุดท้าย นี่นี่นี่กล่องไซส์กลางกับกล่องไซส์เล็ก มากล่องไซส์กลางจะเป็นใครที่จะได้ไปไปดูกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีกี่คนที่เล่นวะ สามสี่ห้าเอ้ยห้ารางวัลห้าคนพอดีที่เล่น ว้าว ไปไปดูกันใครจะได้ บี สอง บี สองได้เป็นรางวัลไซส์กลาง นี่นะรางวัลไซส์กลาง ขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูกันนะครับ นี่รางวัลไซส์กลางเป็นของคุณ บี สอง เพื่อนเราเอง อันนี้ไม่ได้ล็อกนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราล็อกชื่อไว้ให้ กล่องไซส์เล็กสุด กล่องไซส์เล็กสุดนะ นี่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  จะเป็นใครที่ได้ไป ไปดูกัน ใครจะได้ใครจะได้ใครจะได้ เอมิลี่ได้ คุณเอ็มอยู่ไหมครับ
อยู่จ้าตอนแรกนึกว่ามันจะไปสุ่มได้ชื่อมิมี่เพราะว่าเราไม่ได้เห็นไลฟ์มันไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปดูย้อนหลัง อันนี้เป็นของคุณเอมิลี่ อุ้ย จะบอกว่ากล่องเนี้ยหนักสุด
ฮะจริงเหรอ
จริง อันนี้พูดจริงหนักสุด เนี่ย ของเอมิลี่
เดี๋ยวเบรกบายเดี๋ยวเราลงไป
ได้ นี่ อันนี้สองรางวัลสุดท้าย ถุงแมว ตัวอะไร ข้างในเป็นตัวอะไร เป็นพวงกุญแจอะไร ไม่รู้ คนดูของคนขอบคุณมากเลยครับ คนดูของคน ส่วนอันนี้ชุงอะไรอะหรอ เราไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว รางวัล รางวัล เดี๋ยวเราจะเอารางวัลถุงแมวนี่ก่อน ใครจะได้ไป ไปดูกัน ถ้าชื่อซ้ำนี่จะไม่ได้นะ จะสุ่มใหม่นะ ใครจะได้ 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 ลี่ได้ ลี่วันนี้ลี่เขาไม่ว่างนะ เขาก็เลยไม่ได้เข้ามาในโทร นี่คุณลี่ของคุณลี่นะครับ ถ้าคุณลี่มาดูไลฟ์ก็นั่นแหละ ของคุณลี่ อ่ะ รางวัลสุดท้าย ของใครก็ของพันไง เดี๋ยวคนดูหาว่าเราล็อก นะ เห็นไหมไม่ได้ล็อก ถ้าล็อกมันก็ต้องไปพันแล้วดิ นี่ไปเอ็มเห็นไหมเออไม่ได้ล็อกนะทุกคน เราเราไม่เคยล็อกนะ อันนี้พูดจริงๆนะโกวินก็ไม่ได้ล็อกเหมือนเดิม และแล้ว ก็ได้พันนะครับ คุณพันคุณอยู่ไหม
ดู
อันนี้ของคุณนะ ไป ปิวไปเลย <laughs> ปิวไปเลย พรุ่งนี้จะมีแจกอีกนะ นู่น โอ้คนดูขอบคุณคนดูแปดคนมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาติดชื่อกัน ติดชื่อในไลฟ์สดเลยมา อ่า อันนี้ของใครวะ กล่องเล็กของเอมิลี่ กล่องเล็กสุดนี่ของเอมิลี่ ของเอมิลี่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะผมเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้กระดาษ กา เอมิลี่เนาะนึงนะ ลายมือเราจะเก๋เขียนนิดนึงนะทุกคน เห็นลายมือเราไหมไม่เห็นแล้วอ่ะโทรศัพท์ไปไกลๆอ่ะ ขอบคุณคนดูเจ็ดคนมากๆเลยนะครับ เราไม่ได้เปิดไลฟ์มานานมากเลยนะ อ่า นี่ของคุณเอมิลี่ อุ้ย
ผมดูไลฟ์คุณด้วยครับ
อุ้ยคุณดูไลฟ์ผมด้วยเหรออุ้ยขอบคุณมากเลยนะ คุณ คุณเป็นทีมงานผมมานานมากเลยนะ คุณ ผมยังไม่เคยเห็นคุณดูไลฟ์เออพูดเล่นไม่เคยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ละ ตอนนี้เราสมองเออนะครับรวน ช่วงนี้เราจะรวนนิดนึง เพราะว่า เพราะอะไรก็ได้ที่ใจเราจะรัก เหมือนคุณพันธ์นะครับ คุณพันธ์เขาชอบหมานะครับ เขาไม่ได้ชอบแมวนะครับ เกี่ยวอะไรอ่ะ เออ เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรกับเราอ่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณคนที่กดไลค์มากๆเลยนะครับ
ตอนนี้มาดูไลฟ์อยู่
ว้าว ขอบคุณครับ ใครอยากให้เรา live stream เกมวันนี้ก็บอกได้เด้อ เดี๋ยวรวด stream ไปเลย ใครอยากให้เราทำอะไรวันนี้จัดมาเลย เดี๋ยวทำให้
ตีมปืนหน่อยสิอยากตีด้วย
stream เหรอเอาดิ อ่ะของเอมิลี่นะครับ ตอนนี้โยนไปเลยครับ อู้ไม่ได้ครับ เราจะโยนของคุณทีมงานไม่ได้นะครับมันมันจะเสียมารยาทครับ
เฮ้ย เฮ้ยโยนทำไมอ่ะโยนทำไม
<laughs> กล่องกลางของใครเดี๋ยวนะกล่องกลางของใครวะ
โยนทำไมอ่ะ
กล่องกลางของไอ้พัน
อ้าวไปไปไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ดิ กล่องกลางของ ทุกคนมันของใครกล่องกลางโอ้คนดูสิบห้าคน
สอง
ขอบคุณมากครับ กล่องกล่องใหญ่นี่มันของโกวิน กล่องกลางของใครอะ
บีสอง
อ๋อบีสองเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันเขียนกล่องกล่องใหญ่ของโกวินเนาะ วินนี่อยู่ใช่ไหมอยู่ โอเค เขาอยู่อยู่แล้ว มาเขียนกันเถอะ มา ถ้ามีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะ พอดีว่า เราไม่ได้ใส่ไมค์รบกวนเสียง เอ้ย ตัดเสียงรบกวนเออนั่นแหละ เพราะว่าเราขี้เกียจ ของโกวิน โก วิน โก โกวินขี้เล
เป็นไผ่ไผ่เขาก็ชอบ มันน่ารำคาญ
นี่โกวิน ไม่มีอะไรโกวินเราไม่ได้เรียกเธอนะ เราไม่ได้เรียกเธอ
เนี่ยมันก็
เราคุยกับคนดูเฉยๆ
ครอบครัวมันกะ
แปะไปเลยครับ มีชื่อครับ
สายฟ้าสีลาเหรอ
ขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูวันนี้ด้วยครับ คนกดไลค์สี่คนขอบคุณมากครับ
นี่มาแสดงว่าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ปรับขึ้นหนักเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา stream เกม พรุ่งนี้แจกนะ แต่ไม่รู้แจกอะไร เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้แจกหรืออาจจะไม่ได้แจก พรุ่งนี้คิดว่าไม่น่าได้แจกแล้ว เพราะว่า น่าจะ เออพรุ่งนี้เราไลฟ์สด ไม่ไม่ไม่ไลฟ์สด เพราะว่าพรุ่งนี้อยู่ที่โรงเรียน จะทำเราจะทำคลิป แจกกล่องสุ่มเป็ด แต่ว่าต้องสุ่มวงล้อเอานะ ว่าใครจะได้ ใครทายเลขถูก คนนั้นจะได้ เดี๋ยวคลิปอะน่าจะลงประมาณอาทิตย์หน้า ก็คืองานที่โรงเรียนอะหมดไปละ
เออเป็น
แต่ใครที่เจอที่โรงเรียนสามารถทักเราได้ เราไม่ว่าขอถ่ายรูปได้แต่ห้ามเอาไปลงที่อื่น เฮ้
ทักทายแบบตบมือได้ไหม
ฮะ
ทักทายแบบตบมือตบหลังได้ไหม
ได้แต่ปกติคุณก็เจอผมอยู่แล้วนะ โอเค
เออเป็นห่วง
อันนี้ของโกวินนี่ก็คือ เบาสุด <laughs> กล่องกลางก็จะหนักหน่อย กล่องกลางนี่มันไม่ได้เปิดแบบนี้นะทุกคนแต่มันจะเปิดตรงนี้ อ่า ของบีเซอร์ลอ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 ง บีสองใครนั้นเราขอไม่บอกชื่อแล้วกัน เป็นความลับ นี่ชัดแจ๋ว บีสอง บีสองของแท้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  เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไอ้กล่องสุ่มเป็ดนี่ไม่ใช่นะทุกคนเราเขียนตอนนั้นเราเขียนเอาไปเล่น
ลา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 
ตอนนั้นเราเขียนเอาไปเล่นเฉย
ไหนจะอุ้มลูกไหนจะยกหัวหมูหอก
แต่ว่าอันนี้มัน เราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ พอดีว่าเราไม่อยากเสียตังค์ ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ให้หมดเลย เราเป็นคนที่ไม่ชอบเสียตังค์นะทุกคนใครอยากเสียตังค์ก็เรื่องของคุณไม่เถียงจบ <laughs> คนดูสามคนอุ้ย กี่ทุ่มแล้วอ่ะ หนึ่งทุ่มยี่สิบแล้วเหรออุ้ยทำไมยังมีคนดูอยู่เลยอ่ะอุ้ย ยังมีคนดูอยู่เลยอ่ะอุ้ยทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้วยังมีคนดูอยู่เลย โอ้ลืมไปว่าผู้ติดตามในช่องตัวเองสี่พัน เข้ามาดูไลฟ์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนใครกดติดตามนี่ขอบคุณมากเลย
ใส่ใจเขานะ
คอมเมนต์ได้นะเราไม่ว่านะคอมเมนต์ได้ ใครจะคอมเมนต์คอมเมนต์เลย เราไม่ว่าเราเปิดในคอมดูคอมเมนต์แป๊บนึง ถ้ามีเสียงขอโทษด้วย เออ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 
บอสมีแค่นี้ใช่ไหมนั้นเราออกก่อนนะ
ได้ได้ได้เธอออกก่อนได้เลย โอ้แป๊บนึงนะ อ่ะเราปิดเสียงตรงนี้โอเคแล้วก็จะเปิดตรงนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวคนดูหาว่าเราแบบขี้โม้ ขี้โม้ขี้โม้ไม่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 นะขอขอขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตกดไลค์ให้ตัวเอง นะ <laughs> อย่าอย่าดราม่ากันนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีว่าแบบไม่ได้ใช้กล้องนาน ตอนนี้เราลืมละใช้ยังไงอ๋อนี่ไงใช้อย่างงี้โอเค อ่ะ ไปแพนกลับแพนกลับเออ เอาสิ <laughs> อ่ะมาติดเทปกันต่อฮาร์ช วันนี้เราก็ยาวๆฮัน ไอเฟ อยู่ไหมครับ เฟไม่น่าอยู่นะ หรือว่าเปิดเพลงดังก็ไม่รู้นะเปิดเพลงดังลั่นห้อง แล้วข้างบ้านก็มาด่าให้ไม่ใช่ อ่ะ เสร็จเหลือสองถุง แมงมุม แมงมุมจิ๋ว
อืม
มันอยู่นู่นอ้ามันไปแล้วไปสบายนะลูก <laughs> แมงมุมมาเฉยเลยทุกคนแมงมุมบุกนะช่วงนี้ เดี๋ยวนะ ไออันนี้ของใครอะ
อืม
ไอแมวนี่ของใครเอ็ม ไอถุงรูปแมวนี่มันของใครวะ
สุ่มรูปแมวคืออันที่แกสุ่มอันสุดท้ายหรือรองสุดท้ายอ่ะ
ไม่รู้ดิ
มันดีขึ้นนะ
อ่า ตอนนี้ลี่บอกว่าส่งรูปกล่องสุ่มมาให้หน่อย คุณลี่คุณดูไลฟ์สดผมยัง เดี๋ยวผมเข้าไปตอบแป๊บนึงได้ไหม ตอนนี้กล่องสุ่มเหรอ กล่องสุ่มยังไม่เข้านะ ถ้าเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกนะทุกคน อ่าแป๊บนึงนะ
อืมคิดจากแต่ก่อนอีเนาะจะเป็นเศร้าซีประเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นบ่ค่อยสนใจ อย่างเตอะปล่อยละ
คือมันถามว่าไลฟ์สดที่ไหน แปลกมากทุกคน มันก็ติดตามช่อง YouTube เราอยู่
แล้วว่า
โอ้ my god
ไม่ยุ่งละ
เดี๋ยวนะ ไออันนี้ของพัน ไอลี่ไปยัง เดี๋ยวเช็คกัน ปีสอง เอมิลี่โกวิน ไอถุงเงินนี่เป็นของพัน แสดงว่าไอแมวนี่ของของลี่ชัวร์ๆของลี่แน่นอน
ว่า อย่างที่ปีบอกตัวแต่แรกแล้วเออถ้าปีเด็กย่างคือปีถึงย่างคือปีกมาคือดีเลย
ไม่ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยว ติดติดติดชื่อ มันต้องติดชื่อใช่ไหมเนี่ย ต้องติดแหละ เออ กันลืม อ่ะ จบ เย้ มากลับมาใน message เรา ใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้เลย ใครอยากเข้ากลุ่มเข้าเลย แต่ว่า ติดตามช่อง YouTube แล้วก่อน ถ้าใครติดตามแล้วก็เม้นต์มาว่าติดตามแล้ว อ๋อ ลืมไปมันไม่ได้ เราเราไม่ได้เปิดแชท โทษทีทุกคน แชทถูกปิด อ๋อ เพราะว่าเรา ไม่ได้เปิด เราตั้งค่าปิดไว้นะทุกคน เพราะว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งที่เราเปิดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแล้วก็ โดนปั่น โดนเด็กที่ไหนไม่รู้มาปั่น พิมพ์ด่าเราอยู่นั่นแหละ ก็เลย ปิดไปชั่วคราว แล้วก็เลยปิดชั่วคราวนะ เพราะว่าเราขี้เกียจเถียงกับเด็กกับทุกคน เออ ไม่ได้ว่าเขานะว่าเขาปัญญาอ่อนหรืออะไร ไม่มีเจตนาจะว่าเขา นะ อ่ะ ของรีบไปโยน ของคุณพัน พันซี่ พันซี่ พันซี่ไม่อยู่
อ้าวฉันเปิดไมค์ตลอดเลยเหรอ
โอเค
อ้าวฉัน อ้าวฉันเปิดไมค์มาตลอดเลยเหรอ
เอ้า เพิ่งรู้เหรอ
ฉันเปิด TikTok ฟังเพลงฉันเพิ่งรู้ตัว จะติดลิขสิทธิ์เปล่า
วิเธออย่าพูดอย่าพูดแอปอื่น
ไม่หรอก
เธออย่าพูดแอปอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระทบกับพี่ YouTube สุดที่รักของเรา <laughs> เดี๋ยว อ่าพันพันเปิดไมค์หน่อยได้ไหม
ว่า
เดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะมีช่องพันเกิดนะทุกคน ช่องพันก็จะทำเกี่ยวกับเบื้องหลังการถ่ายของเรา หรือ vlog ของเขานั่นแหละ เออ
แต่ตัวทำมากับหลายอย่างเหมือนกันนะเขาก็ยังให้ตัวอยู่
ก็ เร็วๆนี้นะทุกคน ก็มา ตอนนี้กี่โมงอะ ทุ่มยี่สิบเจ็ดพันปิดไมค์
ได้มาจบทุกปีนะคะ อืม
คือแบบพันเสียงดังมาก อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่โม้ ใครว่าเราโม้นี่ไม่ได้นะ นี่ทุกคนขออวดหน่อย
เพราะว่าแล้วเปรมเปรมมาบ้านเราอีกแล้ว
อ๋อ ขออวดหน่อยนะทุกคน
อืม
นี่ เรานะต่อเองตั้งสามถึงสี่ชั่วโมงเลย เราอุตส่าห์ไปคีบมาเอง เป็นไง เราต่อเองสวยไหม อันนี้ของพ่อเราเอง ส่วนมันมีตัวข้างในอยู่นะ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาแป๊บหนึ่ง ว้า
อืม
มันหัก ช่างหัว ไว้อีขาคีบหลบไปดิ อ่ามา มาต่อกันเถอะ โอ้ฉันต่อผิดแล้วแหละเธอ นั่นไงเธอ ฉันต่อผิด ฉันเป็นผู้ถูกเลือกให้ถูก ว้า วิน้องขาหัก น้อง น้องเป็นไรไหม เนี่ยแหละนะทุกคน ความ
อืม
ความที่มันแบบหลวมอ่ะทุกคนเออ มันหลวมมาก อันนี้เรื่องจริง ไม่โม้ ไม่โม้ ใครหาว่าเราโม้ไม่ได้ไม่ได้ แต่เราไม่เถียงนะ นี่ อันนี้เราก็ต่อเองเหมือนกัน อันนี้ของเรานะ นี่ สวยไหม สวยเนาะ ทุกคน คอนเทนต์ตู้คีบช่วงนี้เรางดก่อนนะ พอดีว่า ตู้คีบเราไม่ได้พังนะ แต่ว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบ นะ แล้วก็กำลังจะประดิษฐ์เพิ่ม แต่ว่าอันเนี้ยมัน มันพังตรงที่ว่าตอนนั้นเราร้อยเอ็นตรงเนี้ย แล้วมันก็ขาดไปละ เพราะว่าแมวฟัดนะ นี่เอาอันนี้มาใส่ด้วย แต่ว่ามัน มันไม่ใช่ขาคีบจริงนะทุกคน แล้วก็เราไม่ทำเป็นแบบของแท้ เราทำตู้คีบแบบ ไม่ ไม่ได้ใส่ราวเข้าไปนะ ทำเป็นกล่องธรรมดานี่แหละ เนี่ยอันนี้ก็เราก็เพิ่งร้อยใหม่เองเนี่ย
อืม
อันนี้เฉลยแค่ในไลฟ์สดนะทุกคน ทุกคนอย่าไปบอกคนอื่นนะ นี่นี่อันนี้อันนี้เราทำเอง What ไม่เป็นไร มา พันเอมี่ มา stream เกมกันไหม
มาโดนขอ
สองทุ่มได้ไหม
ได้งั้นเดี๋ยวเราขอ stream ก่อน
ยังไม่ว่าง
งั้นเดี๋ยวเรา stream ก่อนเลย
stream map อะไรอ่ะ
เราเหรอ ไม่รู้ดิ
เออ
แป๊บนึงนะ กล้องมันเอียงนะตอนนี้ ทำไมมันเอียงฮะเอียงได้ไง เออนี่มันเอียงจริงเด้ บอได้โม้เลย มันเอียงของแท้ มันเอียงของแท้ อ้ายมันเอียงของแท้ เฮ้ย เออ นั่น แป๊บนึงนะทุกคน เราขอปิดเครื่องไอ้อันนี้ก่อน คือแป๊บนึงนะ มัน มันมีปัญหานิดนึง แป๊บนึงนะ มันจะหมุนมาด้านนี้ ไม่ได้ มันต้องหมุนไปด้านนู้น นี่มันต้องหมุนมาด้านนี้ เราเปิดเครื่องแป๊บนึง
อืม
โอ้ ไฟแรงเวอร์
อืมสัญญาณน้องหายนี่
ไฟแรงเวอร์เลยนะทุกคน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราซ่อมเครื่องแป๊บนึง ตุ๊ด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 โอเค อ่ะได้เวลาละไป จึ๊ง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 อ๋อแป๊บนึงนะ
อะไร
เราจะต้อง ปลดล็อกตรงนี้ โอเค ปลดล็อกแล้วอ่ะเธอ เธอ เธอทำให้ฉันได้ยัง อ้าว เธอ เธอไม่ทำให้ฉันอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราขอลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวขอขึ้นไลฟ์ใหม่นะ พอดีว่าไลฟ์มัน bug เจอกัน
เฟิร์ส
ว้า